เอามาดูมติครม.วันนี้กันหน่อยค่ะ เรื่องของขวัญนี่ก็มากันกระเช้าใหญ่เลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
กระเช้าใหญ่ค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่
อ๋อยังไม่หมดนะคะ
<laughs> ยังรอกันอยู่ก็อีกอันนึงก็คือเราเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เข้านะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวไปปรับอะไรให้ให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าคงได้มีการแถลงให้ทราบอีกที แต่ว่าวันนี้เรื่องใหญ่ก็คือมาตรการของขวัญจากคลังนะคะ ก็ช็อปดีมีคืนปีหกหกค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนที่ผ่านมานะคะ ไปซื้อของจากร้านค้าหรือว่าไปซื้อบริการนะคะ ก็จะได้รับเอาใบเสร็จมานะคะ ไปลดหย่อนภาษีได้ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกหก คืออาจจะช้าไปนิดนึงนะ บางคนบอกอยากจะซื้อของขวัญปีใหม่
อืม
ก่อนสิ้นปีก็
ก็ไปซื้อตรุษจีนเอา
อาจจะ เก็บไปหน่อย <laughs> ใช่ เก็บไปซื้อตอนช่วงตุดรอไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ยอดวงเงินที่สามารถเอาไปเรียกว่าอะไรหักภาษีได้เนี่ยนะคะ คือยอดเนี่ยคือ สี่หมื่น แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้ค่ะ ถ้าซื้อสินค้าหรือบริการจำนวน สามหมื่น บาทแรกเนี่ยนะคะ แล้วออกใบกำกับภาษีมาเป็นแบบกระดาษหรือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็คือหักได้ยอดจริง
อืม
สามหมื่น แต่ว่าถ้าอยากจะได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น เนี่ยต้องไปขอจากร้านที่ออกใบกำกับภาษีเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
ครับ
ยังไงคะ ทำไมต้องแยกอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีเป็น แวต แล้วก็ขยายฐานภาษีสนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อืม เอ๊ะ แล้วอย่างนี้คน
อืม
คนที่จะใช้ประโยชน์นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ร้านค้าหลายแห่งเนี่ยเขาเวลาที่เขาออกใบกำกับภาษีมาเนี่ยถ้าออกเป็นรูปแบบถ้าถ้าเขาให้ออกใบเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยก็จะดีอะค่ะ
ลักษณะของการออกแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไงคะ
มันมัน ดิฉันก็ยังไม่ทราบเพราะไม่เคยขอ
อืม
ไม่เคยใช้แบบนั้นอะนะคะ แต่ว่าในการชี้แจงนั้นก็คือจริงๆมันก็มีรูปแบบตรงนี้ลองคุยกับเอ่อร้านค้าดูว่าเขาเขายังนึกไม่ออกเหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าจริงๆแล้วเขามีระบบฐานข้อมูลที่เชื่อมกับกรมสรรพากรอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ขอถามแบบตรงๆว่าอีก หนึ่งหมื่นบาทที่จะต้องให้ออกภาษีในรูปแบบ
ค่ะ
e-tax invoice เนี่ยนะคะ
ค่ะ
วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยคือทางสรรพากรอยากจะดูรายการจับจ่ายใช้สอยยอดซื้อรายรับของของผู้เอ่อผู้ทั้งผู้ผู้ประกอบการด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเนี่ยในรูปและรูปแบบของการบริษัทที่เขาจ่ายภาษีเนี่ยข้อมูลเนี่ยสรรพากรเขาเอามาวิเคราะห์ได้อยู่แล้วอะค่ะแต่อันนี้เราต้องการให้เป็นดึงเขาเข้ามาสนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเพราะว่าการบริหารจัดการข้อมูลดิฉันเชื่อว่ามันน่าจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
อืมก็คือแยกอ่ะเป็นกระดาษกับเป็นทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการใช้จ่ายช็อปดีมีคืน
ใช่ ใช่ ค่ะใช่เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือ สามหมื่น เนี่ยไปลดหย่อนภาษีเนี่ยอันนี้จะซื้อบนกันก็ได้คือได้ใบกำกับภาษีมาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นแบบกระดาษนี่ สามหมื่น เนี่ยได้แน่ๆเหมือนทุกปีที่ผ่านมาว่าปีก่อนๆก็ให้ สามหมื่น อยู่แล้วแต่อันนี้ top up ให้อีก หนึ่งหมื่น ถ้าท่านขอใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
อืมสมมติเราไปซื้อของอ่ะสามหมื่นแรกละมีใบกำกับภาษีเป็นกระดาษมาละที่เหลือเนี่ยก็ต้องขอแบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือว่าในในสามหมื่นแรกเนี่ยจะจะปนกับเป็นแบบกระดาษหรือเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะเพราะว่ามันเป็น
แล้วถามเพิ่มนิดนึงแล้วถ้า อ่า อืม อ๋อปนกันมาได้
หรือค่ะค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยแบบหลายคนอาจคิดว่าเออมันง่ายดี
ก็ได้สี่หมื่นเลยก็ง่ายเลย
อืม
เออไม่ต้องมารอกระดาษ
ก็คราวนี้ก็อิเล็ก ใช่ก็ สี่หมื่น
อืม
เลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะสี่สิบหกวันใช่ไหมคะดรรัชดา
ค่ะก็หนึ่งมกราก็เริ่มไปช็อปได้เลย
สิบห้ากุมภาแต่ว่าที่จะไปใช้สิทธิลดหย่อนภาษีก็คือปีหน้า
ค่ะ คือปีหน้าใช่ค่ะ
ปีหกเจ็ด นะคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะมีอะไรที่ไม่เข้าร่วมช็อปดีมีคืนบ้างไหมคะ
ก็เหมือนเดิมนะคะพวกสุราเบียร์ไวน์ยาสูบไปซื้อรถยนต์นี้ไม่ได้จักรยานยนต์
คุณ คุณสำราญไม่ได้นะคะ
ซื้อหนังสือพิมพ์ไม่ได้ค่ะเรือก็ไม่ได้
จะซื้อรถไฟฟ้านี่ไม่ได้นะคะ
<laughs> ไม่ได้นะคะหนังสือพิมพ์นิตยสารค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืมทองคำค่ะไฟค่ะน้ำพวกเบี้ยประกันศัลยกรรมรักษาพยาบาล่
ไม่ได้ค่ะ เราใช
เนื้อสด ผักผลไม้สดก็ไม่ได้เหมือนกันอันนี้ต้องย้ำ
ไม่ได้อันนี้เราหลักการก็คือว่าอยากกระตุ้น เอ่อ เศรษฐกิจให้มันโตขึ้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นรัฐแม้ว่าไม่ได้ควักเงินเข้าไปอัดฉีดโดยตรงแต่ว่าเรายอมเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่ามันจะนำไปสู่การหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจมากถึง
อืม ครับ
ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะซึ่งมันก็จะมีผลทำให้
อืม
จี ดี พี โตประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก ค่ะ